อึงอวดอวดขอถามลื้อหน่อยได้ไหม เอ๊ะทำไมลื้อออกบวกวะมีเรื่องอะไรแล้วเปล่าวะ
ช่วงนี้ดราม่าเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์อาจารย์
ท่าน
อาจารย์ ลูกอาจารย์
พระอาจารย์เป็นไรเหรอ
โอ้ อาจารย์
อะไรวะข้าก็กิงแล้วมึงจะเป็นลงอะไรอะหลงกิง
ไม่บวชพระอาจารย์คงร้อนคงเป็นลมเดี๋ยวข้าจะพัดให้พระอาจารย์เย็นเอง
เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
หมูตองกูพอเข้าใจแต่อาหลงกิงเอาเนี้ยทำไมมึงเอวลีจังเลย
ไม่เอลดีมันจะมีอดีตยังไงแล้ว
ฮะ
รู้สึกว่าอาจารย์จะวูบบ่อยช่วงนี้
เฮ้ย
บักเด้
เดี๋ยว
หลักมันทำบุญเยอะๆนะ ลามามังเยอะนะช่วงนี้นะ
เอ้าดราม่าอะไรเลยข้าไม่เลยเคยรู้เลยนี่
เฮ้ยมึงไม่มีมึงไม่มี
เอ้ย
TikTok แล้วไงวะ
ไม่มีข้ามีแต่ไอจี
นั่นแหละยิ่งหนัก
อาจารย์เข้าวูบอีกแล้ว
ฮะอันนี้อันนี้ใครใครเป็นคนสั่งมานะ
จานไหวไหมจาน
พี่สิงห์